ซี อาหารพร้อมหรือยัง พ่อหิวข้าว
ใกล้เสร็จแล้วค่ะพ่อ เดี๋ยวรอแม็กก่อนนะคะ
แต่พ่อมาเยี่ยมเธอนะ เธอต้องกินกับพ่อสิ กว่าแม็กเขาจะกลับมา ก็คงจะดึก เขาคงไม่กลับมากินที่บ้านแล้วหรอก
ถ้าเกิดว่าคุณพ่อหิวอ่ะ เดี๋ยวหนูตั้งโต๊ะให้ก็ได้นะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรแล้วจ้ะ พ่อแค่รอทานข้าว
อยู่หรือเปล่า เอ้าอยู่นี่เอง
อ้าว คุณนี่เอง นี่ คุณกลับมานานแล้วยังคะ
เพิ่งกลับมาถึงครับ
ฉันนึกว่า คุณกลับมาแล้วซะอีก ตอนที่ฉันทาครีม เหมือนมีคนมายืนอยู่หน้าประตู ฉันคิดว่าเป็นคุณซะอีก
แต่ผมเพิ่งกลับมาถึงเองนะครับ
เหรอคะ
เอาน่า คุณน่าจะคิดมากไปเองน่ะ ไม่มีอะไรหรอก ผมอยู่นี่ทั้งคน ฝากด้วย คุณทำอะไรบ้างครับซี
นี่ไงคะ ของโปรดคุณทั้งนั้นเลย
โอ้
กินเยอะๆนะคะ
หอมน่ากินจังเลย ขอบคุณครับ
ใช่ใช่ น่ากินมาก ขอบคุณมากนะลูก
แม็ก เรามีเรื่องต้องคุยกัน
อะไรครับซี
ตามฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรของคุณได้ซี เรากำลังกินข้าวกันอยู่นะครับ
ฉันไม่สนอะ
อะไรของเขาซี
นี่ นี่คุณรู้ไหม ว่าฉันเนี่ยรู้สึกแย่ขนาดไหน พ่อของคุณเนี่ยนะเขาจะพยายาม
นี่ซี คุณหมายถึงอะไรฮะ คุณจะใส่ร้ายอะไรพ่อผม
ฉันไม่สน นี่เป็นบ้านของฉัน ฉันไม่อยากให้พ่อของคุณอยู่ที่นี่
ซี คุณหยุดพูดเรื่องไร้สาระแบบนี้เลยนะ
ซี ซีรู้ไหม พ่อรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ที่ได้ยินหนูพูดแบบนั้น ลูกอ่ะ ก็เป็นเหมือนลูกสาวของพ่อคนหนึ่ง พ่อไม่เคยคิดร้ายกับลูกเลยนะ เพราะลูกอ่ะ คือส่วนหนึ่งของลูกชายพ่อ
เห็นไหมซี สิ่งที่คุณทำไปอ่ะ ทำให้พ่อผมรู้สึกแย่แค่ไหน
ถ้าลูกรู้สึกว่าพ่อไม่เกลียดลูก หรือทำให้ลูกรู้สึกแย่ พ่อก็ขอโทษ ให้อภัยพ่อได้ไหม ลูกเชื่อพ่อเถอะ ว่าพ่อไม่ได้ทำอะไรเลย
พอเถอะครับ ซี ผมว่าเราเลิกพูดเรื่องนี้กันเถอะ ไป เราไปกินข้าวกันเถอะ
ที่พ่อขึ้นมาเนี่ย เพราะพ่ออยากให้ลูกไปซื้อยาให้ ยาของพ่อหมดแล้ว พ่อต้องกินหลังอาหาร
ได้ครับพ่อ งั้นเดี๋ยวผมมานะครับคุณ อ่ะลงไปพร้อมกันเลยครับพ่อ เออซี คุณเห็นกระเป๋าตังค์ผมไหม
แม็ก เราต้องคุยกันนะ
นี่ซี ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมไม่อยากคุยเรื่องนี้อีก ผมขอร้องเถอะซี
แต่ฉันจะพิสูจน์ให้คุณเห็น ว่าฉันไม่ได้โกหก
แล้วคุณจะพิสูจน์ยังไง
นี่
อะไรของคุณเนี่ย
คุณอยู่ตรงนี้นะ และอย่าส่งเสียงดังเด็ดขาด
แล้วทำไมคุณต้องมาให้ผมทำอะไรไร้สาระแบบนี้ด้วยเนี่ย
เอาเถอะน่า
ซี ซีจ๋า ซี ซีลูกพ่อ ตอนนี้แม็กก็ออกบ้านไปแล้วนะ เหลือแค่เราแค่สองคน
ใช่ค่ะ แม็กออกไปแล้ว
แม่ สวรรค์ช่างเป็นใจจริงๆ เพราะว่าเรามาใช้เวลาร่วมกันดีกว่านะ
หมายความว่าไงอะ
เธอก็รู้นี่ ว่าฉันหมายถึงอะไร
อี ทำไรอะ
จะอีทำไมล่ะ ก็นี่กางเกงในของเธอไง
อย่าเข้ามานะ
มาเป็นของพ่อดีกว่า พ่อจะทำให้รู้ว่า พ่อเด็ดกับแม็กมากแค่ไหน
พ่อ พ่ออย่าทำอะไรเมียผม
มันไม่ใช่อย่างที่ลูกคิดนะ
ทำไมพ่อถึงทำกับผมแบบนี้ครับ
แม็ก พ่ออธิบายทุกอย่างได้นะ
พ่อไม่ต้องมาอธิบายอะไรหรอก พ่อกลับบ้านนอกไปเถอะ
ไม่ ไม่มีลูกชายคนไหนอ่ะ ที่จะไล่พ่อของตัวเองออกจากบ้าน อย่าทำแบบนี้กับพ่อเลยนะ สงสารพ่อเถอะ
ออกไปจากบ้านหลังนี้เถอะนะครับพ่อ ผมขอร้องล่ะ เพื่อความสบายใจของฟี แล้วก็ตัวผมเองด้วย
ไม่นะแม็ก พ่อก็แค่คนแก่คนหนึ่งที่สติเลอะเลือน พ่อทำอะไรลงไปโดยที่พ่อไม่รู้ตัว อย่าทำแบบนี้เลยนะ
พ่อครับ พ่ออย่าเอาอายุของพ่อมาเป็นข้ออ้างเลยครับ พ่อก็อายุขนาดนี้แล้ว พ่อน่าจะรู้ดีกว่าผมอีกว่าสิ่งที่พ่อทำ มันผิด และดูแย่แค่ไหน พ่อกลับไปอยู่บ้านนอกเถอะนะครับ แล้วอย่ากลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก